สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพอๆกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆปั้นข้าวเช้าก่อน
วาย
ไปเวียกไปงานพี่น้องเอ้ยเนาะต่างคนต่างมีหน้าที่กินแล้วแล้วก็ไปไปไปมัน ผัดหอยจูบพี่น้องเขาผัด อันนี้ก็ต้มหอย ต้มหอยโข่งหน้า ผัดหอยจูบมากินน้ำกันพี่น้อง
ชะชะ
สบายดีปะลุงนะไก่
ไปดีพี่น้อง
ไก่เอ้ยสบายดีปะลุงนะลูก เนี่ยมึงหนาพอเหียงไป ถ้าแม่ยังลงปล่อยงัว กินก่อนเนาะพี่เนาะให้ถ้าแม่กินน้ำลัง สบายดีป้าลุง กินมัมมัม เขาพัดเจ๊ใส่แดกพี่เนาะ ทอแมวออกมา พัดหอยจุบ บอกเลย สุดยอด พัดแต่ตีสี่
อืม ตัวเจียลูกตัวเจีย อืมอืมอืม ไม่ขอเบียร์มา อืมอืมอืม เอาวะวะ อืม
อูปลาซิว แต่เห็นมันให้พอกินลูกละ
โอ้ยลุงกลับมาพอ อืม อืมอืม
เอาลงกระตาหน่อยให้ หวาน
อืม เออ มามากินข้าวมา
กินข้าวดำ ปิดเพลง
กองทัพมันต้องเดินโดยท้องเนี่ย
แม่มึงได้สะดำ
กินข้าวแล้วก่อนยังลงกัน
กินข้าวแล้วมั้ง
ได้
ยังยังยังเพื่อนเป็นอาหารสับนี่
พี่น้องยังยัง
หยังมีกี่องค์
โอ้ยดำตา ก็อากินแล้ว
ไอ้ลูก
ยังกินไหม
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
กินเยอะกิน
กินข้าวอึ้ง
กินแล้วบ่
มา มานั่งพี่
สบายดีป่ะลุง
อึ้งตั้มกล้องข่อยได้ลูก มานั่งพี่
ไอ้ลูก เนียมยังหวาน
เออจากเยอะ
เอาเนียมยังหวาน
เฮ้อไปนั่งพูดกันอย่างนะ
มาไว้เวียนมา มากินข้าวผัดเนี่ยมาไว้
มันนี่อึ้งนี่มันนี่ กินแล้ว
มันใหญ่เว้ย มันใหญ่กว่าบักยิ้ม บักยิ้มได้สะ บะ
นะ
มันบ่ได้มาบ่
อืม
ฮะ
อืม
มันเผาก้าบ่
อืม
อ้าวโตคือบ่อยู่เผาก้าสะ
มาทุกอย่างมันจะมาแล้วมา
นี่มามากินข้าวผัดนี่
คุณทางคุณนั่งกระพัดมันคัดกันแล้วฮะ
บอกครับเนาะ
ใช่ลูก ใช่
บ้านน่ะก็ใช้เดี๋ยวจะมาขึ้นนี่คุณ
เอาใช่ไทยหน้าฉันนี่
มืออื่น มืออื่นกินเกี่ยวกระดำเลยเนาะ
โอ้ย
เอาบางอยู่
แสบมือนะเฮ้ย
เด้เขาจะมาลกกะ
อื่นก็เจ้ากระดำ
คันเดกาเขาดำ คันเดลายเขาก็ดำ
มันมืออื่นก็เจ้าดำกะ มาจะถามจะจริงเหมือนมันจะหล่นเข้ามา
โอ้ย มันน่าหล่ะเอ้ย น่ะน่ะน่ะ เอ้ย
ตะกี้หนังในกระตาดีๆ
มากินหน่อยแม่
เออมากินข้าว
เกิดลุงมีเขาไหม เออ
มา
ได้แล้ว
ขออนุญาตด่าพี่น้องเอ้ยทุกอินในห่านี่เอิ้นกินกันยะ
เป็นยังสีเอิญนะฮะแก้วเห็ด
อย่าอิงคักแล้วเด้อเฮ้ยมันดอก
ต้องจ๋า
บักดำมันเวียนสนใจ น้อยจั่วห้องว่าชุผายเดี๋ยวน้องดำมันอามเยอะ
เห็น
อืม
เรางอกแล้วแหละ
ไปแล้ว
นี่ มัมหมกละ
มันมาห้อยหนาวเด้อ
มากูว่ากูต่อย
ไว้มันจะน่าจะจ่อย
อึ่งไผ่งุ้มหอยนี่ ไผ่งุ้มหอยหายอันเศร้าผ่าน
ผมทำการมาสุกคน
มันก็งุ้มบ่ดำ
เอา ไม่อาจจะแล้วก็มา
มันกินให้ยังเสดำ
ถ่ายคลิปแล้วมา อ่ะให้นั่นนะอุ้ย ลูกของมึงเลย เหมือนได้บักไงบักตีมันเนาะ
บักน้อยๆน่ะก็มาวะ
เจอ
มันกินข้าวเป็นมันกินข้าวแซ่บคือยังนี่ได้บัก
ยัน
น่าดื้อยังวะอุ้ย เดี๋ยวตามมือนำโอ้คะแนน
เขาอย่างมาเขาได้ลบขึ้นเหนื่อย
เอามือยุ
เมื่ออารมณ์ลงมา
ดูจังจัก อืม
มากินเองลูกพี่ แม่
อืม
อืมแม่
อืม ลุงขอไหม ไป
เอา
น้อยอันห้อยประดุดลงคอตาย หูขาขูบเหน่ลาย
คือไปซ่าใช่แล้ว เราจะบุกินห้อยเลยแล้วค่ะ
กินคือเก่า
บุกินก่อนมันฆ่าข้อจะตายนะ
บ่ว่าเต้หมูห้วยเนี่ยนี่ลงอาชีคาเขาเอา
จากแล้ว ข้าวตาลเขาบุกินเลย
แหงกิน
อืม
เปื่อนหมดเลยล่ะเอ้ย
โอ้ยดำเอ้ย จูบก้นมันซะก่อน
เพราะละไงยังบอก
ขันพุทธข้อเมื่อกี้เนี่ยท่านบสมัครแล้วเติบแล้วไป
จูบก้นจังจูบหัว
นะเพราะละไงมันน่ะจนดึงออก
หาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอาบ่ขึ้นจ้า บ่กินแม่งไว้
มันหมูจูบกับเว้นว่าปั้นอันเพิ่น
เอ้ยตัวหนึ่ง ขั้นบ่ได้นี่บ่กินเลย
มันก็แม่นของเขาแล้วกินหอยมันเขายั่งคะแนน ที่ปล่อยของเขาจะได้หอยเบิดอีกแล้ว
จะไปดีปลาลุงนะไหม
ไปดิไปลุงไว้เอิ้น
อืม
บ่นี่ห้องนี่อึ้งเนี่ยเด้อมัน
โอ้ยเป็นลุงไหม
หากถามแหละตอบไว้